กลับมาอีกแล้วนะวันนี้ไม่มีอะไรมากเพราะว่า ได้รับอีเมลจากทาง YouTube ว่า ให้อัปโหลด วิดีโอ ภายใน1เดือนกว่าๆนี้เพราะว่าช่วง ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทำไม YouTube มันมีเขาเรียกว่าอะไรวะpolicy ในการอัปโหลดลง YouTube ใช่ว่าถ้าเกิดว่าภายใน 6 เดือนเนี่ยไม่มีการอัปโหลด YouTube ลงเนี่ยเขาก็จะต้องแบบว่าให้เราไป เริ่มต้นในการทำ สร้างรายได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้วก็เลยทำก่อนหน้านี้ก็เลยอัพลงในส่วนของตัวคลิปวิดีโอในการสอน แชร์วิธีการนวด ก็เลยต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะ วันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเพราะว่าก็โดน อีเมลอีกรอบนึงก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำ room tour กันละกันมาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยแล้วกันนะ ก็จะเป็นประตูทางเข้าและอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว closet อีกทีนึงที่จะไว้ใส่พวกเสื้อโค้ทหรือว่าของต่างๆ อันนี้ก็จะเก็บพวกเอกสารหรือว่ารองเท้ากระเป๋าเดินทางและพวกกล่องของที่มีอยู่เอาไว้เผื่อที่จะย้ายออกนะครับข้างในภาพรวมก็จะเป็นในส่วนของตัว living room ทั้งหมดเปิดไฟ โอเค อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ living room ทั้งหมดแล้วก็อันนี้ ประตูด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ที่ซักผ้ากับที่อบผ้าซึ่งโชคดีที่ยูนิตที่อยู่เนี่ยมันมีพร้อมก็เลยไม่ต้องเหมือนตอนที่อยู่ซันฟานจะต้องลงไปข้างล่างไปหาที่ laundromat ในการซักผ้าของแต่ละวันเอาเริ่มต้นที่ครัวก่อนแล้วกันโอเค นี่ก็คือมุมกว้างของครัวนะครับแล้วก็ มันก็จะเป็นครัวเปิดปกติเลยซึ่งปกติอ่ะตอนแรกอยากจะซื้อในส่วนของตัว island ตรงนี้แต่คือคิดไปคิดมามัน วุ่นวายแล้วก็ ทำให้พื้นที่ดูแคบก็เอาเป็นครัวเปิดอย่างนี้แล้วกันแต่จริงๆถามว่า cook ไหมก็แทบจะไม่ได้ cook เลยอันนี้ก็จะเป็นส่วนตู้เย็น เขาก็จะแบ่งเป็น2ส่วน ตู้เย็นไม่มีอะไรมาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งข้างล่างก็จะเป็น freezer ใช่ปะ เครื่องนี้ซื้อมาไม่เคยใช้ ยอมรับไม่เคยใช้เลยเพราะ มันมีความขี้เกียจกะว่าจะประหยัดตังค์ในการที่จะไม่ต้องซื้อ Starbucks ทุกวันแต่สุดท้ายก็คือ ก็ต้องซื้อ Starbucks อยู่ดีเพราะว่าขี้เกียจตื่นอันนี้ก็ไว้ปั่นพวก น้ำสมูทตี้ต่างๆอันนี้ก็จะเป็นพวกตู้ที่จะใส่พวกของ ก็เยอะอยู่ คือสเปซมันให้เยอะมากเลยนะ ห้องเนี้ย อันนี้ก็เป็นพวกของน้องอาหารแมว ต่างๆนะ ก็ซิงก็จะ2หลุม ก็ภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ มาที่ โซนของโนวา อันนี้ก็จะเป็นที่ เล่นที่เก็บของเล่นคือแบบโอ้โหซื้อไปทุกครั้งก็จะซื้อของเล่นกลับมาให้นางตลอดเวลา ก็ หลายน่าจะเกินถึง100แล้วล่ะ ถัดกลับมาก็จะเป็นส่วนตัวโทรทัศน์ แล้วก็ กระจกสำหรับที่จะไว้ใส่ก่อนออกไปจากบ้าน อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ซื้อในส่วนตัว gimbal อันนี้มานะจ๊ะของ DJI ไม่เคยใช้และนี่ก็จะเป็นการใช้ครั้งแรกจริงๆ ถัดกลับมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ที่ดูดฝุ่น เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยจะใช้เป็นตัว อยู่ตรงไหนวะ จะเป็นตัว robot สีดำๆเห็นป่ะ แต่พอมีโนวาขึ้นมาก็คือไม่ได้แล้วขนนางเยอะมากก็เลยต้องซื้อเป็นตัวไดสันแทน เอ้ยเป็นตัวดูดฝุ่นของอันนี้แทน และนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว ต้นไม้ อันนี้จะเป็นต้นไม้เหมือนจริงมาก เพราะว่าไอ้ตัวก้านเนี้ยเป็นของจริง แต่ไอ้ตัวใบเนี่ยเป็นของปลอม แต่คือทำเหมือนมากราคาโคตรก็ถือว่าโอเคก็สูงอยู่ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าอันนี้ภาพรวมของด้านในก่อนนะ มาดูด้านตรง balcony ละกัน balcony ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มันจะมีทั้งหมดคือ unit เนี้ยจะมีทั้งหมด2 balcony ใช่ป่ะ ก็จะมีเป็น balcony ตรงนี้ก็เป็นตัวของ living room แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะพาไปดู และนี่ก็คือด้านวิวด้านนอก วันนี้ฝนตก นี่คือวิว ตรงนู้นก็จะเป็นวิวของ ภูเขา แต่วันนี้คือเมฆหนามาก แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตรงวิวของทะเลอีกทีหนึ่งก็คือจะเป็นอยู่ตรงระเบียงฝั่งห้องนอน อันนี้ภาพนี่ ซื้ออันนี้ก็ซื้อมาไว้สำหรับหน้าร้อนเท่านั้น เพราะว่าหน้าหนาวนั่งไม่ได้เลย หนาวมากข้างนอก อ่ะเข้าไปข้างในดีกว่า เริ่มเย็นละ โอเค ก็ อันนี้ไฟก็จะซื้อมาใหม่ซ่อนๆอยู่ข้างในซื้อจากอีเกีย ถูกดีแล้วก็มันทำ redeem ได้ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้สำหรับเพื่อเอาไว้ ดูหนังเล่นเกมเพราะนางจะมีXbox อยู่ตรงนั้น โซฟาปกติก็คือโซฟาไม่มีอะไรมาก เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นคลิปเพื่อเอาลง YouTube ภาพรวมแล้วกัน โซฟานี่รู้สึกจะซื้อของCB2 ใช่ CB2 เก้าอี้ตัวนี้เล่นที่เล่นเกมก็ไปซื้อของอีเกีย ต้นไม้อันนี้ ก็เป็นของ Jordan Factory ซึ่งก็ใกล้ๆกับ IKEA เพราะ IKEA ไปดูมาแล้วคือดู อันนี้ของ IKEA นะคือ fake มาก IKEA fake มาก แต่อันนี้คือ ดูแบบว่าของจริงมาก ต้นไม้ของจริง ซื้อมา2ต้น เดี๋ยวดูอยู่ห้องนอนอีกต้นหนึ่ง พวกหมอนต่างๆนี่ก็จะเป็นหมอนจากอีเกียทั้งหมดเช่นกัน ส่วนตัวcoffee table อันนี้เรียกว่า coffee table หรือเปล่าไม่รู้นะก็จะเป็น ของอีเกีย พรมก็ของอีเกียซื้อมาให้มัน match กับไอตัวโซฟา และบวกกับตัวเก้าอี้ตัวนี้ ซึ่งแต่ก่อนจะเป็นที่นั่งของข้าพเจ้า แต่ตอนนี้เป็นของน้องแมวเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไปไหนต่อโอเค มาตรงนี้ก็จะเป็นทาง hallway ซึ่งจะเป็นทั้งหมด 2 ห้องนอน แล้วก็ 2 ห้องน้ำเราก็จะเดินมาตรง hallway อันนี้ก็จะมีเครื่อง ปรับอากาศให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ unit เพราะว่าคอนโดนี้มันสร้างมาปี 2019 ซึ่งเป็นคอนโดที่ใหม่มาก ก็เลยจะมีเครื่องปรับอากาศในตัวด้วย เปิดไฟ นี่ก็จะเป็นทาง hallway นะครับ อันนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่มีน้องแมวหรือน้องหมา กลิ่นหอมดีมาก หอมทั่วจริงๆด้วย แล้วก็แต่เสียอย่างคือมันอยู่ได้ไม่นานมาก โอเค เข้ามาห้องนอนแรก ก็จะเป็น ออฟฟิศสำหรับ คุณชาย ในการทำงาน แล้วก็อันนี้ไงที่บอกว่าเป็นต้นไม้ จากอีเกียซึ่ง ปลอม <laughs> มันดูปลอมแหละแต่ก็ not bad อันนี้ก็จะเป็นโซนของพวกเก็บของเอกสารต่างๆ แล้วก็ โต๊ะทำงานนางก็จะเป็นตรงนี้คอม และนางก็จะมี closet ของตัวเอง ซึ่งเขานางได้ closet 2อันก็คือ closet ตรงในห้องตรงออฟฟิศกับ closet ตรงทางเข้า ซึ่งก็มีส่วนของเราผสมอยู่ด้วย พูดจาติดๆขัดๆนิดนึงนะ เพราะว่ายังไม่ได้กินกาแฟ ตอนนี้ใจกำลังสั่นหิวกาแฟแม่แต่ก็คือต้องรีบทำก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปทำงานต่อ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแรก ซึ่งก็ ห้องน้ำของพ่อมันแล้วก็ห้องน้ำของลูกด้วย ซึ่งนางก็โอเคที่ให้แมวมาใช้ห้องน้ำร่วม ก็ถือว่าเป็นการ แบ่งเบาภาระในการทำความสะอาดได้ดี เพราะว่าถ้าไว้ข้างนอกเนี่ยกลิ่นมันจะออกไปหมดเลยก็เลยมาสู้ไว้ห้องน้ำเลยดีกว่า ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องนอนนะครับ เริ่มต้นจากตรงไหนก่อนอ่ะห้องน้ำก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งปกติเนี่ยจะใช้ห้องน้ำแยกกันอยู่แล้ว เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นคนใช้ห้องน้ำนานมาก เออ แต่ก็มีสองห้องน้ำก็ต้องใช้คนละห้องน้ำปะวะ เออ ถูกต้อง เมื่อกี้ห้องน้ำแรกอ่ะ อันนั้นน่ะก็จะมีตัว bathtub ใช่ปะอันนี้ก็จะมี bathtub แต่คือไม่ได้ใช้ก็จะใช้เป็น shower แทน อันนี้ก็จะเป็น shower เดี๋ยว bathtub ก็ไม่ได้ใช้ก็ไว้สำหรับเก็บของพวกกล่องต่างๆ ถ้าเกิดต้อง move out ออกจากที่นี่ก็คือก็ได้เสร็จคิวเนี่ยคือใช้ดีมาก จากอันนี้ก็ดีมากก็คือลดริ้วรอยได้โคตรแจ่มเลย ต่อไปเรามาที่ห้องแต่งตัวที่เป็น walk-in closet ของเรา ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ จุเสื้อผ้าได้พอสมควร อันนี้เข้ามานะ อันนี้เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโซนของพวกกระเป๋าที่เราเก็บสะสมเอาไว้ เดี๋ยวจะทำคลิปเปิดกุกระเป๋าที่มีอยู่แล้วกัน ซึ่งขายไปได้ประมาณ 6 ใบแล้วล่ะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งแต่มาอยู่แวนคูเวอร์เนี่ยแทบจะไม่ได้ค่อยได้ใช้กระเป๋าเท่าไหร่เลย เพราะว่าคนที่นี่แม่งไม่ใช้กระเป๋าเลย ก็จะเป็นส่วนของส่วนกางเกง แจ็คเก็ต hoodie ต่างๆ แล้วก็กระเป๋าวนมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นช่วงรองเก็บรองเท้า แล้วก็กระเป๋าบอกแล้วกระเป๋าเยอะมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกรองเท้าต่างๆ เสื้อผ้า แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหมวก ไม่รู้ว่าไวไปหรือเปล่านะ โอเค มาถึงห้องนอน ตรงเข้ามาห้องนอนตรงไฟที่นี่เยอะมาก อันนี้ก็คือเป็นเจ้าชายของห้อง Hello Noah What you doing here? See? Say hello to camera. Hello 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 อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งก็จะเรียบๆง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นเตียง queen size ตอนแรกก็คิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับสองคนใช่ป่ะ แต่พอมีแมวปุ๊บ นางเอาไปแล้วประมาณ 30%ของพื้นที่ก็คือด้านฝั่งของตัวพ่อ และตัวพ่อก็ต้องมาเบียดตัวเรา ก็คือเราต้องนอนตะแคงแทบจะทุกคืน เพราะว่าเพื่อลูกสุดที่รัก ฮัลโหล อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ติดคำว่าในส่วนของบ่อยจังวะ ก็เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่วางพวกของของเรา ก็จะมีทั้งสองฝั่งก็จะซื้อจากไอเกีย ฟูกก็ซื้อจากไอเกีย ที่นอนตรงนี้เฟรมก็ซื้อจากอีเกียทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่บอกไว้อีกอันหนึ่งก็คือเหมือนของจริง ก็คือทำมาจากไม้จริงๆ แล้วเขาก็มาติด ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เห็นปะ พัดลม เพราะว่าตั้งแต่มีน้องแมวเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยก็คือจะเปิด ประตูเปิดหน้าต่างนอน เพราะว่าอากาศมันเย็นดีใช่ปะแต่พอมีไอ้ตัวเนี้ย ทุกอย่างก็คือต้องปิดตายหมด เพราะว่า กลัวนางออกไปข้างนอกแล้วด้วยความที่ว่า ระเบียงเนี่ยมันเป็นกระจก กลัวนางว่าคาดคะเนในการจ้ำเนี่ยแล้วนางจะตกก็คือจะซวยแล้วจะโดนจับด้วย เพราะว่าถือว่าดูแลไม่ดี อันนี้ก็ซื้อมาจากCB2 เก้าอี้ อันนี้ อีเกีย อันนี้อีเกีย แล้วมีอะไรต้องโอเค มาดูระเบียงอันที่สอง อันนี้ก็จะเป็นระเบียงสองก็จะมีแยก ก็ซื้ออันนี้ซื้อมาจากจอร์แดนอันนั้นที่บอกว่า balcony ก่อนหน้านี้ก็ซื้อมาจากจอร์แดนเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีหน้าต่างสำหรับห้องทำงาน เขาก็จะมีกั้นไว้สำหรับว่าโซนที่เราพาเพื่อนมาปาร์ตี้ก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็น balcony ห้อง living room ใช่ปะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน private ของเรา ซึ่งเอาไว้กินกาแฟ ดูพระอาทิตย์ตก อันนั้นก็จะเป็นโซนของตัวอ่าวทะเล ซึ่งจะอยู่ตรงนู้น เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวิวของห้องนอนทั้งหมด คือ เดี๋ยวจะแนบเวลาพระอาทิตย์ขึ้น คือตรงนี้จะสวยมาก แล้วก็จะเห็นมาจากตรงที่นอนของเราเข้าไปแล้วไง โอเค ที่แหละภาพรวมของห้องนอนก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่ง ใหญ่ก็คือพื้นที่ทั้งหมดของยูนิตนี้ก็อยู่ประมาณ 986 ตารางฟีตก็ใหญ่มาก เพราะว่าเนี่ยนับจาก hallway เดินเข้าไปก็คือหลายก้าวมาก กว่าจะถึงตัว living room ก็นี่ก็จะเป็นภาพรวมของอีกมุมหนึ่ง ชอบอะไรแบบโล่งๆไม่เยอะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าของที่นี่ เพราะว่ามีแผนจะ ย้ายออกภายในปีหน้า ก็เดี๋ยวจะต้องดูเรื่องคอนโดใหม่ แต่คงไม่มีปัญญาในการที่จะมาซื้อคอนโดใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าแม่ง ถ้าเกิดขนาดนี้ก็ประมาณ 2 ล้านเหรียญไม่ไหว ฮัลโหล come here you want some treat เนี่ยเดินมาแล้ว you want some treat หืม Hello Hello what you doing หืม Smell camera it smell good หืม พอขนดก ขนเยอะมาก ว่าอ๋ออยู่นี่ อยู่นี่เพชรโอเค นี่แหละวันๆก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากเล่นกับแมว เพราะนางชอบแบบว่าที่เรียกนางตัวผู้นะ <laughs> ชื่อโนวา หายไปรอบนึงอันนี้ก็คือ adopt มาได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วตัวพ่อมันก็เสือกพาไปที่ park แล้วนกอีกาก็เสือกมาลุมมันก็เลยตกใจ เชือกไอ้ตัวสายคล้องอ่ะมันดิ้นจนสายคล้องขาดอ่ะสงสารมากเลยอ่ะแล้วก็อยู่ข้างนอกในป่า เกือบประมาณ2 เดือน กว่าจะตามกลับมาได้ โอเค ก็ขอปิดคลิปสำหรับการ room tour ง่ายๆเรียบๆไม่มีอะไรไม่มีสาระเพราะทำเพื่อให้ Active ในของตัวช่องยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง OatReal ThisIsMe ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะ ทำคลิป เปิดกุกระเป๋าดีกว่าเพราะว่าก็ทำเก็บไว้เพราะอีก6 เดือนอาจจะต้องลงใหม่ วันนี้ว่างก็เลยเดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆหรือว่า อยากจะดูพวกบรรดาแจ็คเก็ตที่มีอยู่ทั้งหมด ซึ่งเยอะมากๆก็เดี๋ยวจะทำคลิปในช่วงในส่วนของตัวแจ็คเก็ตด้วยละกันตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆใจสั่นและหิวกาแฟมากยังไงก็สวัสดีครับบาย